เนี่ยนะฮะดร.เทอดศักดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสรุปแล้วใช้คำว่าถอนตัวได้ไหมครับดร.เทอดศักดิ์ครับ
คืออย่างนี้ครับ
ครับ
มีความเข้าใจผิด
อืม
นะไปใช้คำว่ากุนสื่อเป็นคนวางแผนให้ครูปรีชา
อืมอืม
นะก็เลยส่งผลทำให้คนมาด่าผมเละเลย
อืมอืมอืม
จริงๆผมก็มีแค่วิเคราะห์นะ
ครับ
นะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแล้วก็ไป
อ่า สรุปแล้วดร. เทอดศักดิ์เป็นกุนซือไหมเอาจริงจนถึงทุกวันนี้เป็นกุนซือให้เขาไหม
ได้ ข้อมูล ไม่ได้วางแผนอะไรเขาก็ถามมาครั้งครั้งเดียวแต่ครั้งสองครั้งมันบอกว่าจะยังไงดีผมก็บอกให้พูดความจริงไม่มีอย่างอื่นหรอกผมก็ให้ความหลักอย่างนี้แหละว่าพูดความจริงแล้วก็ให้
อ่าอ่า อืม อืม ครับ อืม
คนที่รู้ดีเรื่องนี้ก็คือนักกฎหมายใช่ไหม
อืมครับ
อ่า
แต่แต่งี้วันนี้ใช้คำว่าถอนตัวได้ไหมดร.เทอดศักดิ์
ไม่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 ใช่ว่าถอนตัว
อ่า
ผมก็ยังคงวิเคราะห์ข่าวต่อไปแต่ผมไม่ได้เป็นไป เขาเรียกว่าไปทำหน้าที่ในเรื่องของกฎหมายว่าผมไม่ได้เป็นทนายความถูกไหมผมเป็นนักสังเคราะห์ข่าว
เพราะ เพราะเพราะเขาเองก่อนหน้านี้ก็เคยเขาก็ยอมรับไม่ใช่เหรอว่าเขาก็เคยมาขอเหมือนกับอยากจะได้คำปรึกษาจากทางฝั่งของดร.เทอดศักดิ์
คือต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
อ่ะสัญญาณหลุดไปเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอคุยกันต่อผมถามตรงนี้เลย คนที่ทางฝั่งของคุณครูเองเคยขอคำปรึกษาอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ พอวันนี้ก็บอกว่า อ่ะ ขอไม่ยุ่งเกี่ยวอาจจะด้วยเรื่องธุรกิจอะไรต่างๆนะเพราะกระแสมันแรงเหลือเกิน มองไงฮะปรากฏการณ์แบบนี้ ครูกำลังเพียงพล้ำไหมหรือว่าอะไรยังไง
ก็ คืออย่างนี้มันก็มองได้สองอย่างนะครับด้วยเหตุผลส่วนตัวของทางดรเองก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องของทางธุรกิจแล้วก็หุ้นส่วนทางธุรกิจเขาไม่พอใจ
อืม อืม อ่า อืม
แต่สังคมส่วนใหญ่ก็ก็มองว่าเออ ก็ยืนยันมาตลอดนี่ไม่ว่าจะมีเหตุผลเหตุการณ์ปรากฏการณ์อะไรที่มันเลวร้ายแกก็จะยืนหยัดสู้เคียงข้างตลอด
อืม อืม
วันนี้ก็เลยสังคมผมผมก็เดานะสังคมก็มองว่าอาจจะมองเห็นว่าทางครูปรีชาเพียงพล้ำหรือเปล่า
อ่าอ่า อืม
กลัวเจ็บตัวมากกว่านี้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อืมดร.เทอดศักดิ์ก็เลยขอถอยออกมาก่อน
ประมาณนี้ครับ
อ่ะผมถามนี้นะฮะสัญญาณได้นะฮะต้องคุยฮะเรื่องนี้เอาให้จบดร.เทอดศักดิ์ครับอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ ครับ
อ่ะขอชัดๆเลยวันนี้ถือว่าเป็นการถอยเพราะดูเหมือนกับว่าที่นักกฎหมายเขาวิเคราะห์ครูกำลังเพลี่ยงพล้ำดร.เทอดศักดิ์เลยถอยออกมาก่อนอย่างนั้นไหมฮะ
ไม่ใช่นะครับ
อืม
จริงๆแล้วคดีนี้เนี่ยผมได้รับความรู้จากผู้พิพากษา หัวหน้าองค์คณะ
ครับ
ได้คุยกับทางอัยการ
อืม
ได้ความรู้ใหม่นะ
อืม
นะฮะความรู้ใหม่ก็คือว่าจริงๆคดีนี้เนี่ย ผู้เสียหายเนี่ยเจ้าของทรัพย์จริงต้องฟ้องกองสลาก
อืม
และกองสลากจะต้องไปฟ้องคนที่เอาเงินไป
อ๋อเหรอฮะ
นะครับ อ่านี่เป็นความรู้ใหม่เลยผมได้จากจากหัวหน้าองค์คณะผู้พิพากษาเลยนะครับ
เออ อืมอืม
แล้วก็ได้คุยกับทางอธิบดี
ครับ
อัยการนะฮะท่านหนึ่ง
แสดงว่าดร.เทอดศักดิ์กำลังจะบอกว่าถ้าครูคิดว่ามีคนเอาหวยไปครูต้องไปฟ้องกองสลากแล้วกองสลากต้องไปไล่เบี้ยว่าใครเป็นคนขึ้นเงินผมเข้าใจถูกไหมฮะ
ครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับหลักมันมีอย่างนั้นเลยเพราะไปดูฎีกาปี
อ่า
สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ย
อ่าอ่า
ผู้ ผู้เสียหายเนี่ยไปฟ้องกองสลากครับ
อืมอืม
ที่ผบตรชี้เนี่ยผู้เสียหายไปฟ้องกองสลากสุดท้ายได้คืนนะครับ
อ๋ออ่ะ
ได้เงินจากส่วนนั้นเออนี่อันนี้น่าสนใจ
ขอตรงนี้แป๊บนึงนะอ่ะอันนี้น่าสนใจฮะขอตรงนี้แป๊บนึงนะฮะอ่ะทางด้านทนายเกิดผลนั่งอยู่ผมนี้ไม่เป็นไปได้ไหมกรณีแบบนี้จริงๆแล้วครูก็เปลี่ยนยุทธศาสตร์ใหม่ครูไปฟ้องกองสลากเลยแต่ครูก็ต้องสู้คดีอันนี้กับลุงจรูญด้วยถูกไหมฮะ
อ่า
คดีนั้นกับคดีนี้ไม่เหมือนกันนะครับคดีปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยเจ้าของหวยที่แท้จริงที่ไปฟ้องกองสลากเนี่ยเขาทำหวยหายแล้วเขาไปมีหลักฐานว่าเขาไปลงบันทึกประจำวันและถ่ายสำเนาเขาก็แต่เขาไม่มีต้นฉบับหวยเขาก็เลยไปขอขึ้นเงิน
เออ อืม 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 อืม
กองสลากก็บอกว่าคุณต้องมีต้นฉบับ
อืม
เออหรือมีถือลอตเตอรี่มาแต่ศาลฎีกาบอกว่าไม่จำเป็นถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นเจ้าของหวยแต่มันไม่มีเรื่องของคนอื่นเอามาขึ้นสลากก่อนนะ
ครับ อืม
ข้อเท็จจริงมันคนละเรื่องกันนะครับ
อ๋อ มันเอามาเทียบเคียงกับกรณีนี้ไม่ได้ท่าน
ไม่ได้คดีนั้นเขาเป็นคนเดียวไม่มีใครไปขึ้นเงินเขาไม่มีเพียงแต่เขาไม่มีต้นฉบับของลอตเตอรี่เขามีสำเนาลอตเตอรี่เลยไปแจ้งความเขายืนยันว่าเขาเป็นเจ้าของหวยแต่กองสลากว่าถ้าคุณไม่ถือลอตเตอรี่มากองสลากไม่จ่ายเขาก็เลยต้องฟ้องกองสลาก
อ๋อ อืมอืม อืม เออ
มันไม่เหมือนเรื่องของสองคนโต้แย้งกรรมสิทธิ์กันอยู่
อ่ะอ่ะอ่ะน่าสนใจอีกเหมือนกันฮะดรเทอดศักดิ์ได้ฟังแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
มันไม่เหมือนกัน
ได้ฟังฮะ
อ่า
คือหลักอย่างนี้นะฮะผมถามถามผู้ที่มีความรู้ทางกฎหมายผู้ใหญ่ก็บอกมันต้องฟ้องทั้งสองสองคนนะคือกองสลากด้วยแล้วก็ฟ้องทางอ่าร้อยตำรวจโทจรูญด้วยและสุดท้ายก็คือคนที่จะได้รับสิทธิ์เนี่ยก็คือเจ้าของทรัพย์ตัวจริง
ครับ อืม เดี๋ยวก่อน
นะฮะก็คือตอนนี้
อ่ะอันนี้คือกำลังจะแนะนำครูให้ไปดำเนินการแบบนี้หรือเปล่าฮะอ่ะผมถามให้มันชัดเลย
ผมไม่ได้แนะนำนะผมได้ความรู้มาผมก็มาคุยกับที่คุณเจ้าแรกกันแหละนะ
อืม อ่าอ่าเอางี้อ่ะแป๊บหนึ่งนะฮะดรเทอดศักดิ์เป็นไปได้ไหมถ้าวันนี้ครูเองเพราะครูก็ยังอยู่ที่ศาลแพ่งถูกไหมฮะ
ก็ ครับ ครับ
ครับ
ทนายเกิดผลประเด็นก็คือครูก็ไปเอาผิดกองสลาก
ครับ
แล้วก็ให้กองสลากไปไล่บี้ลุงจรูญได้ไหมทนายเกิด
และ
มันก็เป็นมันก็เป็นเรื่องยากนะครับเพราะกองสลากเขาก็จ่ายตามหน้าที่ของเขาที่มีคนมาขึ้นเงินส่วนเรื่องข้อโต้แย้งเรื่องใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์คุณยังพิสูจน์ไม่ได้เลยจะไปฟ้องกองสลากได้ยังไง
เออ เออ เอออ่ะดรเทอดศักดิ์คงได้ฟังนี้เหมือนกันมุมมันไม่เหมือนกันนะฮะงั้นผมถามเลยว่าจนถึงวันนี้ถ้าครูเขามาขอคำปรึกษาดรเทอดศักดิ์อีกจะให้คำปรึกษาไหมครับ
ครับ คือผมว่าตอนนี้เนี่ยคนที่ให้คำปรึกษา กับครูปรีชาได้ดีที่สุดเนี่ย คือทนายความ
อืม
และผม ยืนยันว่าทนายความเนี่ยท่านเก่งคนนี้เก่งนะครับและผมดูจากได้คุยกับทนายความนะครับจากข้อมูลที่มีเนี่ยนะครับ
อืม
ผมมั่นใจว่าครูปรีชาสามารถพิสูจน์สิทธิ์ เป็นของตนเองได้ส่วนเขาจะฟ้องร้อยตำรวจโทจรูญคนเดียวหรือว่าฟ้องกองสลากคู่หรือว่าจะฟ้องยังไงเนี่ยเป็นเรื่องของกฎหมายแต่ผมเชื่อว่าครูปรีชาจะสามารถพิสูจน์สิทธิในชั้นศาลแพ่งซึ่งก็ปีนี้แหละปีนี้แหละตัดสิน
อืม อ่า อืม อ่าแสดงว่าเอางี้เอาตอบคำถามผมก่อนคือดรเทอดศักดิ์จะให้คำปรึกษาต่อไปไหมครับ
นะครับ ตัดสินก็คงรู้แล้ว ครับ เรื่องของกฎหมายคงไม่ต้องให้คำปรึกษาอะไรแล้วครับ
อ่าไม่ให้แล้ว
เพราะว่าผมไม่ต้องให้แล้วผมก็ก็ทนายความก็มีแล้วทนายความก็จัดการเองท่านที่ทราบ
อืม ถ้าอย่างนั้นวันนี้ที่สังคมมองว่าดรเทอดศักดิ์เนี่ยที่เคยบอกว่าจะอยู่ข้างครูเนี่ยนะฮะทำไมวันนี้ดูเหมือนกับตัดความสัมพันธ์ออกเลย
เขาครับ คืองี้ต้องทำความเข้าใจก่อนผมอธิบายแต่แรกแล้วนะครับ ผมเนี่ยเชื่อในมุมของความเป็นว่าเป็นของครูปรีชา
ความจริงผมยังจำได้
ไม่ได้ไปยืนหรือว่าไปได้ผล เออผมเชื่อความจริงที่เป็นของครูปรีชาแต่ผมไม่ได้บอกว่าผมไปได้ประโยชน์หรือว่าต้องไปอยู่พวกเดียวกับเขาไม่ใช่ความคิดมันเห็นต่างกันได้นะฮะ
อืม เออ อืม เข้าใจ เออเออ
คุณเห็นไปทางนึงผมเห็นไปทางนึงผมเห็นทางนี้ผมก็เชื่อทางนี้อ่ะถูกไหมเพราะผมมีข้อมูลครบของผมใช่ไหมฮะแต่จะมาบอกว่าผมต้องมาอยู่พวกนี้ไม่ได้คนละ
อืมอืมอืม อ่าถ้างั้นดรเทิดศักดิ์วิเคราะห์ร่วม ดรเทิดศักดิ์วิเคราะห์ร่วมกับผมกับทนายเกิดผลหน่อยนะฮะว่าคลิปตัวล่าสุดที่อยู่มันถูกปล่อยออกมาเนี่ยดรเทิดศักดิ์มองยังไงฮะ
ครับ
คลิปเสียง
ผมเชื่อว่าแต่ละแต่ละฝ่ายเนี่ยก็พยายามแสดงต่อสังคมนะครับเพื่อบอกว่าเป็นเจ้าของสิทธิ์
อืม อืม
แต่ตอนนี้สุดท้ายเนี่ยตอนนี้สิ่งที่เราเห็นชัดๆเลยสุดท้ายมันต้องจบบนชั้นศาลและจบบนชั้นศาลแพ่ง
อืม
และมันก็จะมาผูกพันอาญาด้วยอย่างที่ทนายเกิดผลบอก
อืมอืมอืม
นะครับ ซึ่งตอนนี้มันพฤษภาไต่สวนแล้วนะครับก็น่าจะจบพฤษภาแล้วก็ ราวกรกฎาก็ได้จะมีคำตัดสินคือภายในปีนี้ตัดสินละ
อ่า อ่าถ้างั้นแป๊บหนึ่งนะฮะ
ครับ
ทนายเกิดผลมองไงฮะอยู่ๆคลิปโผล่มาช่วงนี้มันเหมือนกับว่ามีคนพยายามจะสร้างเรื่องหรือสร้างหลักฐานใหม่ขึ้นมาหรือเปล่าทนายเกิดผลมองไงไหมฮะ
คืออย่างนี้นะครับผมไม่ทราบเหตุผลของคนปล่อยคลิปนะครับแต่จากฟังคลิปแล้วมันไม่มีความหมาย
อ่า อืมอืม
ในการพิจารณาพยานหลักฐานเพราะว่าเขาเขากล่าวถึงเจรัตใช่ปะ
อ่าถูกต้องฮะบุ๋ม
กับ กับใครนะฮะ กับบุ๋ม
อ่า
ซึ่งทั้งสองท่านก็ให้การปฏิเสธอยู่แล้วว่าไม่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้
อืม อืม
มันเป็นเหมือนลักษณะว่าฟังเขาเล่ามาเชื่อว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่สองคนนี้ไม่บอกว่าไม่ได้เกี่ยวไม่รู้เห็นอะไรเลยมันก็ไม่มีน้ำหนักไม่มีประโยชน์
อ่า อ่าไม่มีน้ำหนัก แสดงถ้าสมมุติว่ามีคนจะปล่อยมาเพื่อประโยชน์ใครก็สุดแล้วแต่เนี่ยฮะแสดงว่าไอ้คนที่ปล่อยมาเนี่ยไม่มีความรู้
หนึ่งไม่มีความรู้
เออ
นะครับสอง คาดการไปเองว่าสังคมจะหันกลับมาสนใจในประเด็นคลิปเสียง
อืม
ซึ่งซึ่งผมมองว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันเพราะเจ้าตัวเขาก็บอกแล้วว่าเขาไม่ได้พูดไม่ได้มีประโยชน์อะไรตรงนั้นนะครับ
อ่า ครับ แสดงว่าคนคิดเรื่องนี้คิดว่ามันต้องมีคนคิดถูกไหมฮะไม่มันคงออกมาแบบนี้ไม่ได้
บางทีอาจจะไม่คิดด้วยซ้ำนะครับอาจจะทำเพื่อความสนุกหรือทำเพื่ออะไรลงไปคืออาจจะคาดไม่ถึงด้วยว่าสิ่งเหล่านี้
อ๋อ
คนคนคนเขาไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ เออดรเทอดศักดิ์เอาจริงดรเทอดศักดิ์ถามคุณครูไหมฮะว่าครูคุยกับคนชื่อเสียมหรือเปล่าครับดรเทอดศักดิ์ฮะ
ผมไม่ได้ถามนะ
อืมคิดคิด
ผมวันนั้นผมไปออกรายการเขาก็ผมก็ดั้งเขาก็เปิดให้ผมดูผมก็ดูตามมาเลย
เออ เออดรเทอดศักดิ์คิดไหมเอาเป็นคนติดตามเรื่องนี้มาคนวิเคราะห์เรื่องนี้มาคิดไหมว่าใครที่ปล่อยเรื่องนี้จุดประสงค์คืออะไรฮะ
เหมือนเท่ากับคุณนั่นแหละ ครับ ครับ ก็คนที่ปล่อยก็เขาก็ก็บอกว่าเนี่ยฮะว่าเป็นเสียงของใครเขาถามใครอะไรยังไงก็มันก็ตรงไปตรงมาแต่ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ย หัวใจสำคัญไอ้ที่เหลือเนี่ยเป็นความเชื่อเป็นองค์ประกอบทั้งหมดแต่สุดท้ายความจริงจนถึงขนาดนี้เนี่ยมีคนขายมีคนซื้อมีต้นขั้วผมว่ามีสามปัจจัยเนี่ยมันน่าจะเป็นเป็นตัวชี้วัดแล้วว่าใครเป็นเจ้าของใช่ชี้ขาด
อืม อืม ชี้ขาด อ่าดรเทอดศักดิ์แป๊บนึงนะฮะอันเนี้ยดรเทอดศักดิ์จะพูดกับสังคมเนี้ยคดีเนี้ยเนี่ยมันมีทั้งพยานมันมีทั้งต้นขั้วมันมีทั้งยี่ปั๊วยืนยันหมดแล้วก็คือยังมั่นใจทนายเกิดผลว่าเนี่ยคือของครูแล้วอีกฝั่งหนึ่งอ่ะผมถามให้เลยนะ
ครับ
เอาอะไรมาสู้
คืออย่างนี้นะครับ ในในเรื่องที่ดรพูดอ่ะมีถ้ามันเป็นจริง
อ่า อืม
มันไม่ใช่ปัญหาหรอกครับแต่ปัจจุบันนี้
อืม
มันจริงหรือเปล่า
อืม
แม้กระทั่งตำรวจยังไม่เชื่อเลยถึงศาลอาญายังไม่เชื่อเลยว่าหวยหายจริงถึงได้มีความผิดฐานแจ้งความเท็จเพราะฉะนั้นคุณต้องพิสูจน์เรื่องนี้หนักเหมือนกัน
อืม อืมอืม คิดอย่างนั้นไหมฮะดรเทอดศักดิ์ฮะ
ก็ถูกนะของถูกของทนายนะฮะ
อ่า
ว่าถ้าสมมุติไม่สามารถพิสูจน์ได้นะ ก็ควรจะโดนแจ้งความเท็จถูกไหมฮะ
อืม
แต่อีกมุมหนึ่งกลับกันเลขาศาลฎีกาพูดชัดบอกว่าเรื่องของหวยเนี่ย
อืม
มันไม่ ควรจะมายุ่งเรื่องฎีกาไอ้เรื่องของอาญาเลยมันควรจะเป็นแพ่งล้วนๆซึ่งอันหนึ่ง เราเข้าใจกันว่าเวลาของหายต้องไปแจ้งความว่าเป็นของเราหายถูกไหมฮะ
อ่า
แล้วก็ให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
อ่า
แล้วก็ไล่มาแต่กรณีหวยนี่มันต่างกัน
อืม
นะฮะมันเป็นบทเรียนนะมันเป็นบทเรียน
อ่าอ่าเดี๋ยวก่อน
นะครับ
สสรุปแล้วเอาของนี้เวลาผมหมดแล้วดรเทอดศักดิ์สรุปเลยก็คือว่าจนถึงวันนี้เนี่ยนะฮะกำลังจะมองว่ามันไม่ควรจะมายุ่งเรื่องคดีอาญาควรจะไปจบที่แพ่งก่อน
ครับ ครับ
อ่าทนายเกิดผลมองอย่างนี้ไหมฮะเรื่องแบบนี้
ถูก มัน
ถูกต้องครับเรื่องโต้แย้งกรรมสิทธิ์ควรจะเริ่มที่แพ่งก่อนแต่ใครเลยเป็นคนเริ่มอาญาก่อน
อืม อืมใครคือคนเริ่มอาญาก่อน
ถูกต้องครับ
ไม่อย่างนั้นมันไม่ถูกลากเข้า
อืม
ไม่งั้นมันไม่เป็นอย่างนี้หรอก
มาจนถึง
ใช่
ครับต้องถามว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน
ใช่
เออเอาขออีกนิดนึงดรเทอดศักดิ์ฟังคำนี้ใครล่ะที่เริ่มก่อน
ครับ คือผมมาทำข่าวเรื่องนี้ประมาณเกิดขึ้นประมาณสองเดือนเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วคนที่เริ่มต่อเริ่มก้นก่อนเนี่ยก็คือครูปรีชาไปแจ้งความหาย
อืม อืม อ่าอ่า
และต่อมาก็มีการกล่าวหาว่าแจ้งความเท็จ
อืม
นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นการเข้าใจผิด
อ่ะ
ของคนทั่วไปว่าของหายต้องไปแจ้งความว่าของหาย
อืม แสดงว่า
มันก็อาจจะเริ่มมันต้องเริ่มต้นที่ครูปรีชาก่อน
อ่ะครูก่อน
แล้วก็มาโดนแจ้งความเท็จใช่ไหมครับ
อืมอืม
แต่คดีนี้เนี่ยมันต้องอยู่ที่แพ่งมันไม่ใช่ควรอยู่ที่อาญาซึ่งก็เป็นความรู้น่าสนใจนะ
อ่าไม่เป็นไรฮะแต่ถึงแต่ถึงที่สุดแล้วมันอยู่มันอยู่ที่อาญาเรียบร้อยแล้วประเด็นก็คือว่าจนถึงวันนี้เนี่ยนะฮะเมื่อทางฝั่งครูเองก็ถูกออกหมายจับถูกไหมฮะและประเด็นครูก็จะสู้ต่อผมถามเลยอ่ะผมไม่รู้ผมคิดในมุมของถามกลางๆถ้าสมมุติว่าเขาแนะนำบอกครูรับสารภาพเถอะเจ๊บ้าบิ่นรับสารภาพเถอะโทษหนักจะได้เป็นเบายังพอไหวไหมฮะดรเทอดศักดิ์ตอนนี้
ใช่ ครับ ครับ ในมุมมองของผมผมยังคิดว่าครูเขาไม่ไม่รับสารภาพหรอก
อืม
นะฮะที่มีข่าวมาวันนี้เนี่ยทนายเดชาท่านก็พูดถึงจรรยาบรรณของสื่อมวลชนคือผมกับเราก็สื่อมวลชนด้วยนะ
อืม อืม เออเออ
ก็พูดถูกก็คือรีบรีบรายงานกัน
เออออกไปก่อน
คือใช่ออกไปก่อนแล้วก็พลาดกันไงแล้วพลาดทั้งระบบลอกข่าวมันไปเป็นชุดเลย
อ่า แต่อย่างนี้ ดรเทอดศักดิ์กำลังเชื่อว่ายังไงครูก็ไม่รับสารภาพถูกไหมฮะจะสู้ถึงที่สุด
ใช่ครับ
อ่ะขอบคุณมากครับ
ผมทราบว่าอย่างนั้นนะก็จะสู้ถึงที่สุดครับ
อ่ะขอบคุณมากครับดร.เทอดศักดิ์ครับขอบคุณมากเลยครับทนายเกิดผลคิดว่ากรณีนี้ถ้าสมมุติรับสารภาพจริงยังทันไหม
ถ้าสมมุติว่าครูไม่ได้ครูทำผิดจริงนะครับ
อ่า
ผมถ้าผมเป็นทนายของครู ผมจะแนะนำให้ครูรับสารภาพเพราะว่าครูเองก็เป็นคนมีคุณงามความดีนะครับสิ่งที่ครูทำมาก็น่าจะบรรเทาโทษศาลน่าจะเมตตาเพราะความผิดที่ครูทำทุกอย่างนะครับหนึ่ง
อืม อืม
หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสี่อยู่ในเกณฑ์ที่รอลงอาญาได้ทั้งหมด
อ๋อแต่ถ้าครูไม่ผิดอันนี้ก็พูดตรงครูก็สู้ต่อไป
ก็สู้ให้เต็มที่เลยครับผม
ถูกไหมฮะก็สู้กันต่อไป
ครับ ครับ
ประเด็นก็คือว่าวันนี้ในส่วนของการต่อสู้คดีนี้ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่สามารถเอาเกณฑ์ว่าใครเอาหวยไปขึ้นเงินแล้วเป็นเจ้าของได้
ครับ
เสมอไปใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
อืม
คือมันยังมีหลัก ยกเว้นซ้อนยกเว้นอย่างที่บอกนั่นแหละครับว่า
อ่า
หลักประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์บัญญัติไว้ว่าใครในอสังหาริมทรัพย์ที่มีเจ้าของโต้เถียงกันสองคนเนี่ยครับว่าใครมีสิทธิ์ดีกว่าเนี่ยใครถือครองคนนั้นมี
อ่า อืม
คนนั้นสันนิษฐานไว้ก่อนเป็นเจ้าของแต่มันก็มีข้อยกเว้นยกเว้นของหายและได้มาจากการกระทำความผิดเจ้าของแท้จริงก็ย่อมมีสิทธิ์ดีกว่า
อืม
แต่ตอนนี้เขาโต้เถียงกันเรื่องกรรมสิทธิ์ยังไม่เสร็จสิ้นไงครับ
อ๋อ
ครับผม
คือมันต้องจบที่แพ่งก่อน
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นถึงจะเข้าสู่กระบวนการอาญา
มันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกันเพราะมันคนละคดีกัน
อ่าแต่มันจะมีผลทันทีกับอาญา
ในคดี แต่มันจะมีผลครับ
อืม
คือคดีอาญาเป็นเรื่องของแจ้งเท็จไม่เท็จหรือว่ากันไปนะครับแต่ในแพ่งเป็นเรื่องคนละเรื่องกันแต่ว่า
อ่า อ่า
ถ้าผมเป็นฝ่ายของครูปรีชาและที่จะสู้ต่อผมจะดันคดีแพ่งให้ถึงที่สุดก่อน
อ๋อจะสู้กันตรงนั้นให้จบก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประเด็นก็คือว่าในส่วนของพยานหลักฐานอ่ะผมถามตัวบุคคลนะฮะเอาศาลแพ่งก็ได้ที่เอาบรรดาเจ๊ๆทั้งหลายเนี่ยขึ้นไปยันว่าขายให้ครูขายให้ครูมีน้ำหนักไหม
คืออย่างนี้นะครับมันมันเริ่มมีปัญหาตอนที่กองปราบสอบสวนเนี่ย
เออนี่ไงฮะ
มันมีข้อเท็จจริงเพิ่มเติมที่ปรากฏว่าเอกสารลับที่ไม่ลับเนี่ยนะครับหักกับภาคเกียรติว่ามีการแต่งเติมข้อความหลายครั้ง
หักกับภาคเจ็ด อ่า เออเออ มีผลไหมตรงนี้
มีแน่นอนครับทนายทนายษิทราบอกว่าจะเอาผู้เชี่ยวชาญหรือพนักงานสอบสวนระดับผู้กำกับ้เนี่ยขึ้นไปเบิกความต่อศาล
โอ
และและถ้าพยานยืนยันต่อศาลว่าสอบสวนแล้วมันมีการบิดเบือนข้อเท็จจริงก็แสดงว่ามีพยานเท็จอยู่ในสำนวน จะกล้าขึ้นไปเบิกความไหม
อื้อหือ
ไปหักล้างกับพยานเหล่านี้ได้ไหม
ครับขอบคุณมากครับทนายเกิดผลขอบคุณฮะและทั้งหมดนี้คือเรื่องสามสิบล้านเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกว่ารอจับตาดูนะฮะว่าถึงที่สุดจนถึงวันนี้ครูก็ยังต้องถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะฮะเพราะตราบใดศาลยังไม่ตัดสินเพียงแต่ว่าหลังจากนี้
ครับ
เมื่อถึงชั้นศาลแล้วสังคมคงรอลุ้นนะฮะ จะสู้กันให้ถึงที่สุดแล้วต้องมีคนหนึ่งติดคุกหรือในระหว่างทางจะยอมรับสารภาพ